หั่นนะครับ ในกระปุกก็มีบางส่วนนะครับที่ผมหั่นไว้แล้วนะครับ นี่ครับทีแรกก็กะจะไม่ไม่ได้ถ่ายให้ชมนะ เพราะว่าก็มีแล้วนะเอาแค่เดี๋ยวนะ ระยะเวลาการเก็บเหยื่อนะครับ มันก็จะพอนะครับ ไม่ต้องเยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเราต้องการให้ อ่ะสวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง J.boyfishing นะครับผมก็ มีพี่ๆนะครับในช่องนะครับ ขอมาว่าอยากเห็นวิธี หมักม้ามตกปลากดนะครับของผมนะครับ ได้ครับวันนี้จัดให้ครับผมขอมาบอกแล้วว่าจัดให้ครับ ก็ไปลองทำตามกันดูได้นะครับ เดี๋ยววัสวัสดุนะครับ หลักๆเลยครับนี่เลยครับ ม้ามครับซื้อมาแล้วครับผมวันนี้ครับ นี่ครับม้ามเด็ดเลยครับผมแล้วก็นี่ครับ ที่ขาดไม่ได้ครับไข่ครับ ผมใช้เป็นไข่เป็ดนะครับ เพราะว่ากลิ่นคาวครับ มันค่อนข้างที่จะแรงแรงนะครับ แรงกว่าไข่ไก่นะครับ แล้วก็ อีกอย่างใช้เป็นน้ำปลานะครับ นี่ครับน้ำปลานะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ ขอให้เป็นน้ำปลานะครับ ผมไม่ใช้เกลือนะครับ เพราะว่าน้ำปลาเนี่ย มันหอมนะครับ พอหมักแล้วมันหอมนะครับ แล้วก็กลิ่นไม่ค่อยติดมือเท่าไหร่นะครับ น้ำปลานะ แต่ถ้าเป็นเกลือนะครับ ผมว่ากลิ่นมันแรงไปนะครับ แต่ก็ใช้ได้นะครับ ก็ประหยัดขึ้นไปอีกนะครับ แต่ก็กะทินะครับกะทินะกะทิแล้วก็นี่เลยครับนัวๆหน่อยครับ ผมผงนัวครับผมชูรสนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาหมักกันนะครับ หมักให้ดูนะครับ สามารถไปทำตามได้เลยนะครับ เพราะว่า ถ้าเราไปซื้อเขานะครับ ช่วงเนี้ยช่วงหน้าฝนเนี่ยตอนนี้ครับน้ำแดงนะครับกำลังมานะครับ ใครที่ชอบตกปลากดนะครับ แล้วต้องซื้อเหยื่อใช้นะครับ คราวนั้นก็ลองไปทำดูนะครับ ต้นทุน ไม่แพงเลยนะครับ ผมเนี่ยอย่างวันเนี้ยผมซื้อมานะครับ ผมหมักเตรียมไว้ใช้นะครับ ไม่ได้ใช้เมื่อไหร่ครับ ใช้พรุ่งนี้นะครับ หมักวันนี้ครับ เดี๋ยวใช้พรุ่งนี้ <laughs> หมักปุ๊บใช้ปั๊บนะครับ ก็ไปซื้อก็หลายตังค์นะครับ แล้วก็ซื้อมาหมักเองดีกว่านะ ถูกด้วยนะครับ ลงทุนประมาณร้อยหนึ่งนะครับ ประมาณร้อยหนึ่งนะครับ ก็ได้เยอะแยะเลยครับ ตกเบื่อเลยครับ ตกหายากเลยนะครับ ถ้าไปซื้อก็บางที เราซื้อมากระปุกหนึ่งเงี้ย แล้วไปเจอแบบจังหวะน้ำเข้านะครับ ดีๆปลาเข้าดีๆเงี้ยครับ โอ้โหเหยื่อหมดอย่างเงี้ยครับเซ็งนะครับ ผมเคยซื้อมาใช้ครับ เซ็งเลยครับปลากำลังเข้าโหกำลังดึงเลยครับ จะไปขอคนอื่นก็เกรงใจเนาะ ก็ผลสุดท้ายครับออกมาทำเองครับผม หมักเองอะไรเองครับ ตกคราวนี้เหลือๆเลยครับ ก็สนุกนะครับ ได้ทั้งตกหน้าฝายนะครับ แล้วก็สามารถเคาะนะครับตำแอ่งหนองคลองบึงนะครับ เคาะได้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำไหลน้ำนิ่งนะครับ ใครเคยเห็นผลงานการเคาะปลากดของผมนะครับ ก็จะรู้เลยนะครับ ผมจะใช้ม้ามนะครับ บางทีก็ใช้ตับไก่นะครับ ในการเคาะนะครับ ก็สนุกนะครับ ลงมีตัวเป็นโดนครับ เดี๋ยวมาดูครับว่าพรุ่งนี้นะครับ ที่จะไปตกเนี่ย ไม่มีหมายนะครับ เดี๋ยวจะไปหาตกนะครับ สุพรรณบุรีนะครับ หมายพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวไปขี่รถหาเรื่อยๆนะครับ ไปเช็คหมายก่อน นะครับ แล้วเดี๋ยวตกให้ชมครับ ถ้ามีโอกาสถ้าฝนไม่ตกครับ เดี๋ยวตกให้ชม ก็ม้ามครับ หมักแค่วันนี้นะครับ ตอนเที่ยงนะ ผมทำตอนเที่ยง ตกพรุ่งนี้ก็บ่ายๆเย็นๆนะครับ ก็ไม่กี่ชั่วโมงนะครับ ก็ตกได้เลยนะครับ วิธีหมักม้ามนะครับ สูตรเร่งด่วนครับผมของช่อง J.boyfishing ครับ ก็โอเค เดี๋ยวมาชม การหั่นม้ามนะครับของผมนะครับ แล้วก็การวิธีหมักนะครับ โอเค รอชมครับ อ่ะโอเคครับผมนี่คือม้ามนะครับ เส้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะหั่นนะครับ อันนี้ถ้ามันยาวไปก็ตัดนะครับ ตัดเอาใกล้ๆนะง่ายๆ ตรงกลางนะครับ พังผืดมันนะครับ หรือว่ามันตรงนี้ครับมันเหนียวนะครับ เดี๋ยวเราไม่เอานะครับ เราจะตัดออกเลาะออกนะครับ เพราะว่าถ้าเอาไปปุ๊บแล้วเราไปหมักปนกันเนี่ย ปัญหาคือว่าถ้ามันไปติดตรงตัวเบ็ดนะครับ จังหวะที่เราวัดปลาครับ เราอาจจะพลาดนะครับ พลาดช็อตนั้นไปนะครับ เพราะว่า ปลาเบ็ดมันจะไม่ทะลุนะครับ ไม่ทะลุปากครับ เพราะว่าไอ้ส่วนตรงเนี้ยมันเหนียวนะครับ เราก็ต้องเอาออกครับนี่ หน่อยเดียวนะครับนี่ครับ เอาออกแบบนี้นะครับ ไม่เอาครับผมส่วนนี้ เราจะเอาส่วนนี้ครับนี่ครับ ส่วนวิธีหั่นนะครับ ก็ใครชอบชิ้นขนาดไหนเราก็หั่นชิ้นขนาดนั้นนะครับ ก็แล้วแต่ขนาดตัวเบ็ดนะครับที่ พี่ๆนะครับ ใช้กันนะครับ ส่วนผมนะผมหั่นยาวๆอย่างนี้ครับ เพราะว่าตัวเบ็ดที่ผมใช้นะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็เบอร์สิบ สิบเอ็ดขึ้นไปนะครับ นี่ครับ เวลาหั่นยาวๆอย่างเงี้ย เวลาเราไปหมักปุ๊บ มันจะเกิดการยุบตัวครับ พอยุบตัวมันก็จะพอดีเลยนะครับผม เราก็จะเกี่ยวหัวปุ๊บ แล้วเราก็ม้วนครับ แล้วเกี่ยวกลาง เกี่ยวท้ายอีกทีครับ มันก็จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ แล้วเราตกไปปุ๊บ เบ็ดมันอาจจะโผล่นะครับ ตกปลากดนะครับ เบ็ดโผล่ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าปลากดพอมันได้กลิ่นปุ๊บ มันวิ่งมา มันงับปุ๊บ แล้วมันดึง มันดึงไปเลยนะครับผม ยังไงก็ติดครับ ติด ติดคามือเลยครับ นะครับ ปลากดเขาไม่สนใจนะครับ ว่าเบ็ดมันจะโผล่หรือไม่โผล่นะครับ นี่ครับ ผมหั่นแบบนี้นะครับ ถ้าใครอยากหั่นชิ้นเล็กกว่านี้ก็ได้หมดครับ แล้วแต่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะหั่นแบบนี้นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ หั่นนะครับ ในกระปุกก็มีบางส่วนนะครับ ที่ผมหั่นไว้แล้วนะครับ นี่ครับ ทีแรกก็กะจะไม่ไม่ได้ถ่ายให้ชมนะ เพราะว่า ก็มีนานานะครับ เขาลงลงให้ชมแล้วนะครับ ว่า วิธีหมักยังไงนะครับ คล้ายๆกัน แต่คราวนี้บังเอิญว่าเขาอยากชม อยากชมผมนะครับ ไม่รู้ว่าอยากชมวิธีหมักผมหรือว่าอยากเห็นหน้าผมนะครับ ก็ไม่แน่ใจนะครับ <laughs> โอเคครับผม เดี๋ยวเอาออกนะครับ ตรงนี้ โอเค สูตรเร่งด่วนนะครับ เดี๋ยว เสร็จปุ๊บเนี่ย แค่ไม่กี่ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปตกเลยนะครับ ถ้าแดดแรงหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมไปตากแดดนะครับ ถ้าแดดแรงๆหน่อยนะครับ ฟองมันจะขึ้นนะครับ พอมันขึ้นเนี่ย ต้องใช้คำว่ากำลังตกเลยครับ หอมๆเลยครับ ปลากดชอบนะครับ นี่ครับ หั่นไปเลยครับ นี่ครับ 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 เดี๋ยว ชิ้นที่ผมหั่นมันก็จะพอดีนะครับ กับเบ็ดเบอร์สิบเบอร์สิบเอ็ดขึ้นไปนะครับ ยันเบอร์สิบห้านะครับ อยู่ที่ขนาดไซส์ปลานะครับ ว่าที่เราจะไปเจอเนี่ย ปลาขนาดไหนครับ เรายังไม่รู้เลย นะครับ ถามว่าหั่นชิ้นขนาดนี้ตัวเล็กกินได้ไหม ไม่เหลือครับ ปลากดนะครับ มันยัดเข้าไปหมดปากแล้วครับ จะตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ โอ้โห มันกิน มันกินทั้งวันครับ ต้องใช้คำนี้ครับ เพราะว่าสังเกตได้เลยนะครับ ปลากด เวลาไปตกเนี่ย ขึ้นมาแต่ละตัวเป็นไงครับท้องกลางกลางบางทีไม่ได้ไข่นะครับไม่รู้ไปกินอะไรมาครับท้องกลางกินเก่งนะปลากดครับ เพราะฉะนั้นแบบไหนก็ได้ครับโดนหมดครับ นี่ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปล่องหาหมายกันนะครับตกปลากดให้ชมนะเพราะว่ามีเสียงเรียกร้องมานะครับว่าหน้าฝนแล้วนะครับอยากเห็นน้าบอยตกปลากดนะครับเดี๋ยวจัดให้นะครับ เดี๋ยวไปหาหน้าฝายก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีให้เล่นหรือเปล่านะ แต่ได้เห็นหน้าปลากดแน่นอนครับถ้าไม่มีให้เล่นปุ๊บผมก็จะเคาะน้ำนะครับเพราะว่าเคาะน้ำนี่มีตัวไงก็โดนนะครับ โอเคนี่นะครับถ้าชิ้นมันใหญ่ไปนะครับแบบนี้นะครับพอผ่าแล้วเราก็แบ่งกลางครับนี่ครับ แบ่งกลางครับ พอแบ่งกลางปุ๊บพอเราหั่นมันก็จะพอดีนะครับเนี่ย พอดีกับตัวเบ็ดเหมือนกันนะครับ โอเค นี่ครับ โอเคนี่เดี๋ยวผมจะหั่นแบบนี้นะครับไปเรื่อยๆนะครับสักจนหมดนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะมา ผสมให้ดูนะครับว่าผสมอะไรมั่งนะครับที่ซื้อมานะครับ นี่ครับโอเคเดี๋ยวหั่นไปสักครู่นะครับผมนี่เลยม้ามของเราครับอยู่ในโหลนี้แล้วครับซื้อโหลมาครับยี่สิบห้าบาทนะครับ <laughs> ก็ เดี๋ยวเราจะทำการหมักนะครับผมใช้น้ำปลานะครับยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับขอให้มันเป็นน้ำปลานะครับเดี๋ยวเราจะใส่ลงไปนะครับ ตัดก่อนของใหม่นะครับ ใส่ลงไปนะครับเอาแค่เดี๋ยวนะเอาแค่พอท่วมนะครับ พอท่วมม้ามพอนะครับไม่ต้องเยอะเท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับเหลือด้วยเนี่ยเห็นไหมครับลงทุนไม่ต้องเยอะครับถ้านั่นก็ซื้อน้ำปลาขวดเล็กก็ได้ครับพอดีผมไปที่ร้านนะครับน้ำปลาขวดเล็กมันดันดันหมดนะครับ คนหน่อยครับโอเคนี่ประมาณนี้นะครับ เอาแค่พอท่วมม้ามนะครับไม่ต้องเยอะเดี๋ยวใส่หน่อย โอเคแค่นี้ แค่นี้นะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับผมจะใส่ ไข่นะครับนี่เลยไข่ ไข่ของเรานะครับเป็นไข่ ไข่เป็ดนะครับ นี่เลย เพิ่มความคาวนะครับเดิมแล้วก็มันก็คาวอยู่แล้วนะครับแต่เราจะเพิ่มนะครับเพิ่มความคาวสักหน่อยครับโอ้ยเล็บไปโดนนะครับเสียของเลย นะครับไข่เป็ดนะครับ นี่ครับ ก็ถ้าให้ดีนะครับก็เอาแต่ไข่แดงนะครับ ไข่ขาวก็ทิ้งนะไม่เอาเอาแต่ไข่แดงนะครับ เอาสักกี่ฟองดีสี่ห้าฟองนะครับใส่เพิ่ม ซื้อมาแล้วนะครับ นี่ครับ นี่เลย โอ้ยแตกแล้ว มือไม้มันสั่นนะครับช่วงนี้ <laughs> ยิ่งใส่เยอะก็ยิ่งคาวนะครับ หมาชอบครับ โอเคเอาสักห้าฟองก็แล้วกันนะ นี่ครับเอาแต่ ไข่แดงแล้วกันนะครับไข่แดงแล้วก็ใส่ลงไปนะครับนี่ครับไข่แดงฟึบแบบนี้นะครับ แต่ไข่แดงไข่ขาวก็เอาออกนะครับใช้ขอใช้มือเนาะแค่นี้ครับ คนได้นะครับนิดหน่อยครับหรือใครจะเอาไข่ขาวนะครับลงไปด้วยก็ได้ครับมันก็คาวนะครับแต่คราวนี้ถ้าเอาไข่ขาวลงไปด้วยครับระยะเวลาการเก็บเหยื่อนะครับ มันก็จะ ได้ไม่นานนะครับเพราะว่าไข่ขาวลงไปนะครับเดี๋ยวเหยื่อมันจะเน่านะครับเน่าไวนะเวลาเราไปใช้นะครับ แต่ถ้าไม่ซีเรียสก็เอาใส่ได้นะครับแต่ผมไม่เอานะครับผมเอาแค่นี้ อ่านี่ครับผมได้เรื่องครับ ได้เรื่องได้เรื่องเดี๋ยว ที่เหลืออะไรเก็บไปทาหน้าดีไหมครับ <laughs> ไข่ขาวโอเคครับผมนี่ครับแล้วก็ โหมือเปื้อนแล้วทำไงดีคราวนี้กะทินะผมจะใช้กะทินะครับ ก็ใส่ไม่ต้องเยอะเท่าไหร่นะครับกะทิ นะครับ เพิ่มความหอมในเย้ายวนหน่อยนะครับนี่เลยกะทินะครับใส่ไปเลยปึ๊บแบบนี้นี่ครับปึ๊บ โอเคแค่นี้นะครับพอนะครับกะทิ แล้วก็สุดท้ายนะครับ นี่เลยเพิ่มความนัวครับผมให้ ปลากดหน่อยครับ นี่ครับแบบนี้เลย ใส่ไปเลย ประมาณ นี้ที่ใส่ไปก็ประมาณเอาสักสองช้อนพอนะครับไม่ต้องเยอะเท่าไหร่นะครับนี่เหลือนะ ซองละ ห้าบาทนะครับอันนี้ โอเคใส่แค่นี้แล้วก็ คนครับ หรือใครจะคนข้างนอกแล้วค่อยใส่ก็ได้นะครับผมใส่แล้วคนแบบนี้เลย นะครับ นี่เลยสูตรเร่งด่วนนะครับนี่ครับสูตรเร่งด่วนนะครับตกปลากดนะครับสูตรเร่งด่วน สีก็จะประมาณนี้นะครับเหลืองเรืองรองครับผมเพราะว่า เราใส่ไข่แดงเยอะนะครับ เพราะว่าเราต้องการให้มันคาวนะครับเราจะไปตกในวันพรุ่งนี้นะครับเราไม่ได้หมักไว้นานนะครับโอเคแบบนี้นะครับเดี๋ยวขอวางตรงนี้ก่อนโอเคเรียบร้อยนะครับนี่เลย เรียบร้อยนะครับม้ามนะครับผมนี่เรียบร้อยนะครับหมักปลากดนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไป ตากแดดนะครับ เวลาตากแดดนะครับก็ฝานะครับปิดไม่ต้องสนิทเท่าไหร่ครับให้มันเผยอหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าถ้าเราปิดสนิทนะครับ เดี๋ยวมันจะเกิดแก๊สครับแล้วมันจะพองนะครับแล้วมันอาจจะระเบิดได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไม่ได้ตกปลากดเสียก่อนนะครับโอเคครับเรียบร้อยครับ อ่ะโอเคครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับ เหยื่อนะครับปลากดของเรานั่นเองนะครับ ก็วิธีทำก็ง่ายๆนะครับสำหรับผมนะครับไม่ได้ยุ่งยากนะครับหาอุปกรณ์วัสดุได้ทั่วไปนะครับ ใช้ได้ผลนะครับก็เดี๋ยวรอชมนะครับ สูตรเร่งด่วนนะครับหมักวันนี้ตกพรุ่งนี้ครับผม โอเคก็นี่ครับผม เดี๋ยวเอาไปตากแดดนะครับ ให้มันขึ้นสักหน่อยนะครับ ขึ้นฟองสักนิดนึงครับโห ได้เรื่องเลยครับ และเดี๋ยวก่อนตกนะครับ อย่าลืมนะครับ เอาเลือดนะครับ เลือดหมูครับ ใส่ลงไปสักหน่อยนะครับ ไม่ต้องเยอะ แล้วก็คนนะครับ คนให้มันเกิดความคาวนะครับ มากกว่านี้นะครับ แล้วก็ตกได้เลย โอเคครับผม นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม ฝากด้วยนะครับ ช่อง J.boyfishing นะครับ ขอมาครับ เดี๋ยวผมจัดให้ครับผม ก็เดี๋ยวไปทำให้ดูด้วยนะครับ ว่ามันได้ตัวจริงๆนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเจอกันครับผม สวัสดีครับ